สวัสดีค่ะชาวราศีกันย์ นิวจาก Queen of Cups by News นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปดูดวงประจำเดือนกันยายน 2564 ของชาวราศีกันย์ค่ะ เดือนนี้มาค่อนข้างสายนะคะ ก็พอดีว่าอาทิตย์ที่แล้วติดธุระหลายอย่างเลย ก็เลยมาช้านิดนึงแต่มาแล้วนะคะ เช่นเคยเนาะวันเดือนปีเกิดเป็นแบบของไทยค่ะ เช็คได้ที่ใต้คลิปแล้วก็ตรงหน้าปกคลิปไว้เลยเดี๋ยวอัพไว้ให้เนาะดูได้ทั้งไทยทั้งราศีแล้วก็ลัคนาเราแบ่งราศีเป็นแบบของไทยนะคะ ทีนี้คุยกันเช่นเคยบอกไว้ก่อนนะ การดูดวงของเราเป็นการดูดวงแบบภาพรวมค่ะ ไม่ใช่การดูดวงส่วนตัว ดังนั้นรายละเอียดหรือความแม่นยำหรือสิ่งที่จะเกิดขึ้นเนี่ยมันย่อมมีความแตกต่างหนักเบาแต่ละแตกต่างกันแต่ละบุคคล หรือ detail ช่วงเวลาเกิดอะไรบางอย่างมันมีปัจจัยหลายอย่างนะคะ ทั้งวันเดือนปีเกิดหรือว่าพื้นฐานดวงชะตาแล้วก็สิ่งที่เรากระทำตั้งใจด้วย อันนี้ขอให้เข้าใจตรงกันก่อนเนาะ อ่ะ ก็เดี๋ยวเราแบ่งเป็น2ช่วงนะคะ ช่วงดูดวงแบบสถานการณ์ทั่วไปแล้วก็เรื่องของความรักโดยเฉพาะ มาดูช่วงแรกค่ะ การดูดวงทั่วไปของเราสถานการณ์ทั่วไปการเงินการงานอะไรมันจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง ขอดู สิ่งที่เป็นไฮไลท์ของเดือนนี้ก่อน ชาวราศีกันย์มีอะไรน่าสนใจบ้าง เช่นเคยเปิดไพ่เลนมองนะคะ เดือนนี้คุณได้ไพ่ The Star ดวงดาวไพ่บ้าน แล้วก็ไพ่เงิน เดือนนี้ชาวราศีกันย์ถ้าคุณรู้สึกว่าเหนื่อยหนักมีปัญหาบอกเลยว่ามีโอกาสที่จะโชคดีเกิดขึ้นนะคะ ดวงดาวเป็นดวงดาวแห่งความสำเร็จ แล้วก็อะไรที่มันเกี่ยวข้องการเงินของคุณนะคะ มีเกณฑ์ที่จะ การเงินของคุณจะมีแนวโน้มมาจากอะไรที่มันเป็นเกี่ยวกับบ้าน เกี่ยวกับครอบครัวกับคนรู้จักที่ทำให้เรารู้สึกสนิทสนมคุ้นเคย จะนำมาซึ่ง เงินทองหรือว่ามาช่วยแบ่งเบาภาระสิ่งที่กำลังใครที่มีปัญหาการเงินจะ ได้คนที่บ้านคนที่รู้จักอะไรประมาณนี้นะคะ มาช่วยเหลือเกื้อกูล หรือเดือนนี้บางคนอาจจะโชคดี ซื้อบ้านหรือวางแผน ผ่อนบ้าน ซื้อคอนโดใหม่ย้ายคอนโดก็จะอยู่ในตัวนี้นะคะ ต่อเติมบ้านมันหมายความว่าถ้าคุณจะต่อเติมบ้านก็คืออยู่ในแผนตัวเองไม่ได้เดือดร้อนอะไรมากมายนะคะ แต่เป็นการเพิ่ม ความมั่นคงให้กับชีวิต เดือนนี้มีสิ่งดีๆเกิดขึ้นกับชาวราศีกันย์นะคะ แถมไพ่เงินขึ้นมา ถ้าใครที่กำลังเดือดร้อน คุณจะโชคดีในเรื่องนี้มีคนมาดูแลและ support ค่ะ ต่อจากนี้นะคะจะเป็นการดูดวงโดยสถานการณ์ทั่วไป อะไรที่มันเด่นชัดขึ้นมาเราก็จะว่ากันเนาะดูก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องงานเรื่องเงินแล้วก็สิ่งที่จะเกิดขึ้นในเดือนนี้ คลิปนี้จะพยายามให้กระชับนะ <laughs> มาดูกันค่ะ โอ้ชาวราศีกันย์ได้ไพ่ใบแรกเป็นไพ่ The Fool ไพ่ Fool Four of Cups Knight of Wands King of Swords Six of Wands Devil ทำไมมันเอียงๆเนี่ย Eight of Wands Page of Coins Nine of Coins และ The Sun นี่ไง บอกแล้วว่าเดือนนี้สถานการณ์ดูดีมากเลยค่ะชาวราศีกันย์ ใครที่กำลังเดือดร้อน เราเห็นโชคลาภถึงลอตเตอรี่หวยเบอร์ด้วยเนี่ย เอาล่ะ มาดูว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง เดือนนี้มีแต่ความบันเทิงเริงใจ ปัญหามีไหม มีบ้างแต่ไม่หนักนะคะ ใบแรกของคุณจะได้ The Fool บอกก่อนนะ เราจะไม่ลงเจาะลึกนะคะ จะพยายามกระชับเวลา เดือนนี้คุณได้ The Fool มีเกณฑ์ที่จะเดินทางใกล้และไกลเรื่อยๆนะ หรือใครที่กำลังวางแผนเอาไว้ไพ่3ใบนี้ Knight of Wands The Fool บอกขึ้นมาว่า มีเกณฑ์ที่จะได้เดินทาง บางคนวางแผนไว้แล้วนะคะ หรือว่าแผนโดน cancel ยกเลิกไป เดือนนี้จะได้มีโอกาสเอาแผนมาทบทวน ช่วงประมาณกลางๆเดือนมีโอกาสได้เดินทางไกลจะเป็นช่วงกลางเดือนจะเป็นการเดินทางไกล หรือว่าถ้าไปใกล้ๆจะมีการ ไปมาค่อนข้างบ่อย แต่ช่วงต้นเดือนนะคะ อาจจะเขาเรียกว่าจะบอกว่าทริปล่มซะทีเดียวก็ไม่ใช่ วางแผนว่าจะไปอีกที่หนึ่งนะคะ แต่ว่าได้ไปจริงๆเนี่ยน่าจะมีเหตุการณ์อะไรบางอย่างขัด ได้ไปไหมยังได้ไปอยู่แต่ไม่ใช่ที่ที่ตัวเองอยากไป หรือว่าจำนวนวันเวลาที่ต้องการไม่ใช่ อย่างเช่นจองโรงแรมเอาไว้ หรือว่านัดเพื่อนไปกินร้านนี้อย่างเงี้ยก็จะมีเหตุการณ์เกิดขึ้น ได้ไปได้เจอแต่ไม่ได้เป็นไปตามแผนของเราทุกอย่างนะ บางคนอาจจะโดนเลื่อน หรือบางคนโดนปรับระยะเวลาหรือเปลี่ยนโรงแรมหรือเปลี่ยนร้านหรือเพื่อนมาสายก็จะเป็นในช่วงประมาณต้นเดือนช่วงแรกๆนะคะอาทิตย์แรก2อาทิตย์แรกนี้ แต่ว่าก็ยัง happy ลันลาได้อยู่ Six of Wands บอกแล้วว่าใครที่รออะไรมานาน เดือนนี้คุณจะได้มาแบบไม่น่าเชื่อ บางคนรอเงินตกเบิก ดูเหมือนจะไม่ได้ แต่จะมีอะไรบางอย่างมาช่วย มาดึงอาจจะไม่ได้ถูกต้องสักเท่าไหร่นะคะ จะทำให้คุณได้ผลตรงนี้ ตัวนี้บอกเลยว่ามาถึงกระทั่งโชคลาภด้วย ไพ่ขึ้นมา Devil The Sun Six of Wands Nine of Wands การ deliver อะไรบางอย่าง Four of Cups ส่งอะไรมาให้บางอย่างนะคะ เงินที่ได้เดือนนี้พูดถึงเรื่องดูเรื่องการงานก่อนการงานในเดือนนี้ นอกจากจะเดินทางเพราะเรื่องงานหรือใกล้ๆแล้วบางคนจะโดนโยนงานอะไรบางอย่างที่เราไม่อยากทำหรือใครหลายๆคนไม่อยากทำแต่เขามองว่าเราอาจจะว่างซึ่งเราอาจจะไม่ได้ว่างแต่เราสามารถจัดการทุกอย่างได้ง่ายเขาก็จะเข้าใจว่าทำได้แหละเขาก็จะโยนมาให้เรานะคะ Four of Cups งานยากไหมงานไม่ยากแต่ว่าไม่อยากทำฉันมีงานของฉันอยู่แล้วนะถือแก้วไว้อยู่แล้วแต่เจ้านายก็บอกว่าทำไปเถอะ หรือตามกฎพอเอามาเขียนไปแล้วมันเป็นชื่อเราเราต้องรับผิดชอบงานไม่ยากแต่มันน่าหงุดหงิดประมาณนี้นะคะ ทีนี้มันก็จะมีอีกว่าบางคนนะ The Knight กับ Devil ถ้าเกิดว่าคุณไปสมัครงาน เดือนนี้มันมีเรื่องของเส้นสายเข้ามาเกี่ยวข้อง เรามองว่ามีโอกาสที่จะได้งานที่น่าสนใจนี่ไงไพ่ขึ้นมาอีกแล้วถ้าคุณไปสมัครงานเอาไว้เดือนนี้มีเกณฑ์ว่าจะรู้จักผู้หลักผู้ใหญ่หลายๆบางคน Devil Wands Six the Sun Seven of Swords มีเกณฑ์ที่จะได้รับการอุปถัมภ์มีเกณฑ์ได้รับการแนะนำหรือได้คะแนนพิเศษอะไรบางอย่างทำให้ดู คะแนนนำจากคนอื่นมีโอกาสที่จะได้งานค่ะก็ต้องรอแต่ว่าต้องรอช่วงกลางๆเดือนหน่อยนะจะเป็นจังหวะที่ดีถ้าช่วงต้นเดือนงานที่เข้ามายังไม่ค่อยถูกใจพวกหลายๆอย่างมันยังไม่ค่อยมั่นคง กลางๆเดือนนะคะสถานการณ์จะดีขึ้นอาจจะมีการได้รับการเรียกตัวไปก่อนทำงานก่อนแล้วเซ็นสัญญาทีหลังงานบางทีบางคนโดนเข้าไปในตำแหน่งที่ไม่ใช่งานที่ตัวเองสมัครเอาไว้แต่ผู้ใหญ่หรือใครบอกว่าเอาเข้าไปก่อนประมาณนี้นะคะเรียกว่าเป็นเด็กเส้นโดยแท้ทรูนะก็จะเป็นประมาณนี้สำหรับคนที่กำลังสมัครงานสมัครสอบเป็นไปได้ค่ะ ช่วงกลางเดือนนะสถานการณ์เรื่องงานก็จะดีขึ้นเรื่อยๆวุ่นวายพอสมควรงานราดงานราดงานหลวงงานสับไปสับมาอะไรก็ไม่รู้ไม่ค่อยเป็นระบบแต่งานมันเสร็จแล้วก็เรียกว่าถ้าทำเสร็จคุณจะได้ค่าตอบแทนเป็นอย่างดีแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นไพ่ King of Swords ขึ้นมาบอกว่าถ้าทำอะไรก็ตามขอให้มันมีลายลักษณ์อักษรชัดเจนหรือว่ามีการตกลงบางอย่างให้มันชัดเจนนะคะจะได้ไม่โดนถ้าเกิดมีปัญหาทีหลังจะได้ไม่โดนคอรหานินทาหรือว่าโดนหางเลขไปด้วย หรือบางคนทำอะไรที่มันไม่ชัดเจนอยู่แล้วก็อย่าไปทำที่มันมัดตัวนะคะจะเกิดปัญหาได้ งานไปได้เรื่อยๆบางคนไปทำตำแหน่งที่ไม่ใช่งานของตัวเองนะคะได้โยนมาอย่างที่บอกบางคน Page of Coins ได้ไปเก็บงานรายละเอียดบางอย่างของคนอื่นที่เขาทำไม่เสร็จเขาก็จะส่งมาให้เราจัดการแต่ทั้งนี้ทั้งนั้น Nine of Cups ทุกอย่างงานเดือนนี้สบายมากเลยจัดการได้เป็นอย่างดี มันมีเรื่องฟลุกๆบ่อยๆหลายๆครั้งทำให้เรารู้สึกโชคดี happy นะคะ The Sun ขึ้นมา อะไรที่มันเคยเป็นปัญหาปัดเป่าไปหมดแสงสว่างขึ้นมาแม้กระทั่ง Devil ซึ่งปกติเขาจะอยู่ในมุมมืดแต่พอขึ้นมาบวกกับ The Sun นะคะมันไปเขาเรียกว่า เป็นลูกรักใช้เส้นใช้สายอะไรบางอย่างไปแบบ ให้คนอื่นหมั่นไส้ช่วงนี้นายจะรักมากทำอะไรก็ทำอะไรถูกตาไปหมดเลยแต่คนรอบข้างเกลียดค่ะบอกไว้ก่อนพูดแล้วก็ติดนิสัยขี้โม้ขี้โม้เดือนนี้คนชอบโอชอบขิงใส่คนอื่น พอมาดูเรื่องการเงินเดือนนี้นะคะ อย่างที่บอกอันนี้ช่วงต้นเดือนมีเกณฑ์ที่จะได้รับเงินอะไรบางอย่างจำนวนหนึ่งไม่ได้เยอะมากหรือตามที่เราคาดหวังแต่มันก็เป็นเงินที่แบบ เข้ามือมาเดือนนี้มีโอกาส ถูกลอตเตอรี่รวยเบอร์ถูกหวยได้บางอย่างด้วยนะไพ่ขึ้นมาค่อนข้างสวยแต่ใจเย็นๆนะคะอย่าเพิ่งทุ่มเพราะว่ามีปัก King of Swords ขึ้นมาถ้าทุ่มเยอะอาจจะ เป็นปัญหาได้อาจจะโดนหลุมดำแต่ถ้าเกิดทีละหน่อยทีละหน่อยก็พอได้ชื่นอกชื่นใจเดือนนี้มีโอกาสค่ะแล้วก็ เดือนนี้ถ้าใครที่จะอยากออกรถเป็นไปได้แต่ว่าอาจจะยังไม่ค่อยเจอที่ถูกใจถ้าเหมือนบอกว่าจำเป็นต้องใช้รถบางคนซื้อรถในรุ่นที่ไม่ค่อยถูกใจตัวเอง หรือบางคนต้องมีเกณฑ์การเดินทางหรือว่าเอาอะไรบางอย่างมาใช้ไม่ค่อยถูกใจแต่มันจำเป็นต้องซื้อต้องใช้นะเดี๋ยวนี้นะคะก็ได้ของที่ไม่ค่อยอยากได้แต่คนอื่นเห็นแล้วอิจฉาคาดหวังค่อนข้างสูงอีกแบบนึงแต่ได้มาอีกแบบนึงไม่ได้แย่กว่ากันแต่ว่ายังไม่ค่อยถูกใจสักเท่าไหร่แต่ว่าเรียกว่ามันก็เป็นช่วงที่ทำให้คนอื่นรู้สึกว่าโหทำไมเธอโชคดีอะไรแบบนี้ทุกอย่างดูดีไปหมดเลยทุกอย่างดูง่ายไปหมดเลย ปลายเดือนมีเกณฑ์รับทรัพย์อีกนะคะ The Sun ไม่ว่าคุณจะทำงานหรือว่าโชคลาภฟลุกลอตเตอรี่หวยเบอร์เล็กๆน้อยๆหรือว่ามีคนที่แบบรอลูกหนี้อยู่ก็จะมีคนลูกหนี้ก็จะเอาเงินมาคืนให้หรือว่าถ้าเกิดคุณตัวคุณเองเป็นลูกหนี้ก็จะมีเงินไปจ่ายใช้สอยไปขยับขยายไปใช้หนี้ให้ตัวเองสบายอกสบายใจขึ้นเดือนนี้เป็นเดือนที่สบายๆค่ะก็ดูไม่หนักหนาเท่าไหร่อาจจะมีอะไรบางอย่างไม่ถูกใจแต่ว่า ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ จุดที่คนอื่นอยากอยู่กับคุณนะคะถ้าใครที่กำลังจะเปิด ร้านอาหารหรือเปิดกิจการไม่ใช่ร้านอาหาร เปิดกิจการอะไรบางอย่างไพ่บอกว่าทำได้แต่ว่ายังอาจจะยังไม่เต็มที่สักเท่าไหร่นะคะค่อยๆเป็นค่อยๆไปอาจจะไม่ได้แบบ เปิดแบบมีงานเต็มไปหมดค่อยๆอาจจะขายเล็กขายน้อยหรือว่าเป็นออเดอร์เล็กๆน้อยๆส่งมาเรื่อยๆอะไรเงี้ยมันไม่ค่อยตามแบบฟอร์มสักเท่าไหร่แต่ทำได้ค่ะจะปังสุดๆเลยก็คือในช่วงประมาณกลางเดือนเป็นต้นไปทุกอย่างจะ กระจ่างใสทางโล่งไปหมดเลยเดือนนี้นะคะใครที่เป็นปัญหาอยู่ปัญหาก็จะหายไปในเดือนนี้สวยงามค่ะ ทีนี้มาดูในเรื่องความรักกันนะคะ ไม่ได้พูดนาน ไม่ได้อัดคลิปนานเริ่มลิ้นพันกันนะคะ ตอนนี้ นิดนึง เอาเป็นว่าเราเข้าใจกันนะ เราดูดวงด้วยกันมานานสักพักแล้ว ใครที่ติดตามมานานจะรู้ว่าแม่หมอนะคะ ใครที่เพิ่งเข้ามาใหม่อย่าตกใจ เป็นแบบนี้แหละ พยายามสกัด ข้อมูลเอาแล้วกันเนาะมาดูเรื่องความรักขอดูด้วยสถานการณ์ทั่วไปก่อน Six of Coins ดวงความรักท่านให้หรือช่วงนี้จะมีคนเข้ามาอุปถัมภ์นะคะ Queen of Coins นี่ไง เงินเหรียญขึ้นมาเต็มไปหมดเลย แต่ว่า เมื่อกี้ลืมดูเรื่องสุขภาพ แต่ไม่เป็นไรจากเท่าที่ดูสุขภาพนะคะ ถือว่าโอเค ความรักเหมือนจะดีแต่ว่า มีอะไรให้น่าเป็นห่วงอีกแล้ว มาเป็นยังไงบ้าง สถานการณ์ทั่วไปเดือนนี้สิ่งที่เราจะเตือนไว้เลย ชาวราศีกันมีแนวโน้มที่จะมีความรักจากคนเจ้าชู้หรือคนที่มีคู่อยู่แล้วเข้ามาพัวพันเดือนนี้มีเกณฑ์จะเจอคนเจ้าชู้หรือโดนตามติดประชิด ขอความรักแบบชัดเจนใครที่คบกันอยู่ประมาณนึงแล้วยังไม่ชัดเจนนะคะความสัมพันธ์มันก็จะยังไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่แต่ความสัมพันธ์ทางกายมันอาจจะก้าวไกลอันนี้ต้องระมัดระวังนะ อันนี้คือสิ่งแรกที่เห็นSix of Coins เกิดอะไรขึ้นบ้างเดือนนี้คุณจะเขาเรียกว่า ความรักมีความรักมีคนที่อาจจะมีคนมาแนะนำให้หรือความรักที่มีเรียกว่าสายเปย์เขาเปย์เราเราเปย์เขาแต่เท่าที่ดูอาจจะเป็นเรานี่แหละไปเปย์เขาหรือช่วยเหลือดูแลนะชาวราศีกัน Queen of Coins ขึ้น Six of Coins Eight of Coins ถ้าคุณเป็นผู้หญิงราศีกันเดือนนี้มีเกณฑ์ที่คุณจะ ต้องไปเรียกว่าอะไรอะไปช่วยเหลือดูแลในเรื่องการเงินของคนรักของคุณหรือถ้าคุณยังไม่มีแฟน จะมีผู้ใหญ่พยายามแนะนำคนที่เขามองว่าเหมาะสมกับคุณโดยเฉพาะเรื่องฐานะรูปร่างไม่ได้เกี่ยวกันแต่เขามองว่าคนนี้เหมาะกับคุณมาแนะนำให้นะคะหรืออาจจะเจอคนรักคนถูกใจในสายอาชีพของตัวเองหรือบางคนไปธนาคารบ่อยๆไปทำธุรกรรมการเงินก็อาจจะมีคนมาปิ๊งคุณได้อันนี้โดยทั่วไปนะคะแต่ถ้าเกิดเป็นคู่เป็นคนรักที่แต่งงานหรือว่าคบกันมาสักพักจะมีการวางแผนการเงินร่วมกันเราอาจจะต้องช่วยเหลือ support คนรักของเราแต่ว่า ไม่ได้หมายความว่าเขาจะไม่คืนนะจากเท่าที่เห็นสถานการณ์การเงินถือว่าค่อนข้างดีช่วยเหลืออะไรบางอย่างแล้วก็มีความสุขลง แต่ว่าเดี๋ยวเรามาดูกันอีกครั้งหนึ่งนะคะแต่เราเห็นว่ามีการ support อะไรบางอย่างส่วนถ้าคุณผู้ชายเดี๋ยวนี้คุณจะได้รับการช่วยเหลือจากคนรักของคุณหรือว่าให้คำแนะนำหรือช่วยวางแผนทางการเงินหรือแม้กระทั่งแนะนำเรื่องงานพิเศษหรืองานเสริมอะไรให้ประมาณหนึ่งนะคะ King of Coins Nine of Wands เนี่ยทำไมหลายคนกังวลกับเรื่องความโสดของคุณจัง โดยเฉพาะใครที่โสดนานนะ ครอบครัวญาติพี่น้องจะกังวลเป็นพิเศษ แต่ถามว่าคุณเป็นยังไง Ten of Swords ยังเจ็บยังปวดกับเรื่องความรักเดิมๆ ไม่ได้กลัวความรักนะ แต่ช่วงนี้คุณรู้สึกว่า มีความรักมันก็มีทุกข์ เราไม่ได้กลัวเรายังอยากมีแฟนอยู่ แต่เรารู้สึกว่าเหนื่อยจังขอฉันไปทำมาหากินตรงนี้ก่อน แต่คนอื่นไม่ได้คิดแบบนั้น คนอื่นคิดว่าคุณควรจะมีคนดูแล ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายก็ตาม ส่วนคนรักของคุณเนี่ย มันจะมีคนภายนอกมองมาว่าเฮ้ยมันไปดูแลคนรักมากหรือเปล่าทำไมถึงเอาโดนเอาเปรียบ แต่จริงๆมันไม่ใช่นะคะ มันคือการช่วยเหลือเกื้อกูล แต่จากภาพอ่ะมันเหมือนเราเป็นสายเปย์อันนี้คือสิ่งที่คนอื่นมองมา แล้วก็ ใครที่ห่างไกลคนรักนะคะ เดือนนี้คุณอาจจะมีการกังวลอะไรบางอย่าง มีเกณฑ์การทุ่มเงินบางสิ่งบางอย่างเพื่อให้ได้เจอกัน ช่วงประมาณกลางๆเดือนมีเกณฑ์การเดินทางไปมาหาสู่ไปเยี่ยมเยียนนะคะ คนที่เป็นคนรักทางไกล หรือถ้าอยู่ด้วยกันก็มีโอกาสที่จะได้เดินทางร่วมกัน ใช้เงินอีกแล้วนะ ความรักกับการเงินมันมาคู่กันในเดือนนี้ สำหรับบางคนที่เนี่ยเราถึงบอกว่าให้ระวังไพ่ใน3ใบนี้ ถามว่าความรักแฮปปี้ดีดาไม่ว่าคุณจะมีคนรักจะมีแฟนหรือว่าไม่มีแฟน แต่เดือนนี้คุณจะมีคนเข้ามาวุ่นวายในชีวิตคุณแน่นอน บางคนไม่ได้อยากมีแฟนเป็นตัวเป็นตน แต่ถ้ามีคนเข้ามานะตอนนี้ คุณก็พร้อมที่จะไป hang out ที่จะไปลันลาออกไปนู่นไปนี่ระวังโควิดด้วยนะคะ ไปหาเขาอย่างงู้นอย่างนี้นะก็มีสัมพันธ์กันเกินเลย แต่ถามว่าจะเป็นแฟนเธอไหม ฉันชอบเขามากแต่ฉันยังไม่อยากมีแฟน มันจะเกิดอาการแบบนี้เกิดขึ้น แล้วก็ให้ระวังคนที่เข้ามาวุ่นวายกับเรานะตอนนี้อาจจะมีคนอื่น หรือแม้กระทั่งตัวเรา ถ้าอยู่ไกลแฟนอาจจะมีความรู้สึกนอกลู่นอกทางได้ อันนี้ต้องระวังตัวระวังใจนะคะ ส่วนคนรักเดือนนี้อย่างที่บอกว่า support ดูแลถ้าคุณไปมีโอกาสเดินทางร่วมกัน ก็ความสัมพันธ์ทางกายหวานชื่นกระดีกระดาเต็มไปหมด ก็ถ้ายังไม่อยากจะ ล้ำหน้าอะไรประมาณนี้สำหรับบางคนที่ยังไม่ได้เคยอะไรมีอะไรยังไงกันเนาะยังไม่เคยแซบอะไรเงี้ยก็ระมัดระวังนะคะ เพราะบรรยากาศมันเป็นใจมาก ส่วนคนที่อยู่ด้วยกันเดือนนี้เราเห็นว่าแซบเหลือเกิน สวยเจ้าชู้แฟนหึง เดือนนี้มี ดูดีอ่ะแล้วคนรักของเราก็หึงแล้วหวงแล้วก็รักมากหลงมาก อันนี้สถานการณ์ทั่วๆไป เดี๋ยวเรามาขอเจาะอีกนิดนึงนะคะ มาเจาะกันค่ะ คนโสดเมื่อกี้เราเห็นแล้วว่าพยายามมีคนมาจับคู่ให้ขอลงรายละเอียดนิดนึง ตัดสินใจไม่ถูกเอาไงดีวะ Two of Swords Ace of Cups มีเกณฑ์นี่ไง มีคนทางไกลแหละ แต่ว่าเป็นคนที่เคยรู้จักนะคะ จะเข้ามาในชีวิต น่าจะเป็นคนที่วนๆเวียนๆอยู่ในชีวิตเรา ไม่ได้อยู่ใกล้เกินไปหรือว่าเคยคบเคยคุยนะ แต่ตอนนี้ไม่ได้อยู่กับเรานะคะ เขาจะเข้ามาหาเราทำให้เราหวั่นไหว หรือบางคนคุยนานกึ่งๆ เหมือนจะเป็นคนรักคนนี้สำหรับคนที่โสดแบบโสดสนิทนะคะ อันนี้ Two of Swords เอาไงดี เหมือนจะเป็นแฟนแต่ไม่ใช่แฟน ก็ เรียกว่าถ้ามาถ้าคบถ้าคุยก็เหมือนเป็นคนรัก แต่ถ้าหายไปก็ไม่ได้อะไรสักเท่าไหร่นะคะ เป็นอารมณ์เหมือนอยากมีใครสักคนแต่ไม่ได้อยากมีแฟน แล้วก็ไม่เหงาด้วยนะคะ รับรองเดือนนี้มีคนมาให้เลือกมีคนมาทำให้หายเหงาเต็มไปหมดเลย แต่ว่าคุณจะตกลงปรงใจเป็นแฟนกันจริงๆรับความสัมพันธ์นี้ไหม เราว่าคุณยังไม่ค่อยชัดเจน คุณยังรู้สึกว่า ยังไม่อยากผูกมัดกับใครนะ Two of Swords แต่ความรักมันมาเต็มๆมีมาให้เลือกนะคะ ถ้าไม่ได้เลือกก็คือเป็นคนที่แบบเข้ามาพัวพันในชีวิตเราอะเข้ามาถามสารทุกข์สุขดิบนู่นนี่นู่นนั่นเหมือนคนเป็นแฟน แต่เรายังไม่ยอมเป็นแฟนเขา จะบอกว่าคนคุยไหมก็ใกล้เคียงนะคะ ทีนี้มาดูคนที่มีคนคุยล่ะ อันนี้ไม่ต้องลุ้นนะคะ มีคนคุยแล้ว ความสัมพันธ์ของเรากับเขา The Star เรื่อยๆ สบายๆ Judgment เราว่ามันมาเดินทางมาถึงจุดที่คุยกันมานาน คุยกันมาสักพักแล้ว แล้วอยากจะก้าวหน้ากับความสัมพันธ์ มีโอกาสที่เรียกว่าศึกษาดูใจมาสักพัก เดือนนี้มีเกณฑ์ได้ขยับเลื่อนขั้นเป็นคนรักนะคะ เขาอาจจะเงียบไปบ้าง แต่ว่าเขาไม่ได้หายไปไหนจากชีวิตเรา เรียกว่ารายงานตัวบอกว่าเดี๋ยวฉันจะไปทำอย่างนั้นอย่างนี้นะ แล้วก็ รายงานตัวบอกว่าทำอะไรที่ไหนยังไง แล้วก็หายไป เราก็ไม่ได้รู้สึกกังวลใจ มีความสุขที่อยู่กับเขา ดังนั้น Judgment บอกว่ามันมาลงเอยตรงนี้แหละว่า เฮ้ย มันมากกว่าคนคุยธรรมดาแล้วล่ะ น่าจะมีการตกลงปรงใจลักษณะความสัมพันธ์บางอย่าง เพื่อให้มันชัดเจน เดี๋ยวนี้มีโอกาสได้ขยับเลื่อนสถานะนะคะ Six of Wands รอคอยมานาน Judgment ตัดสินใจแล้วว่าเราต้องเป็นแฟนกันแล้วล่ะ ถ้าหายไป ถ้าเกิดว่าคนนั้นแบบคุยคุยแล้วหายหายไปเป็นยังไง ไม่ต้องกลัวว่าจะหายนะคะ ถามว่ามีคนแย่งเขาเต็มไปหมดไหม คนที่แบบรู้สึกว่าหายไปเนี่ย ก็มีคนอยากจะเข้ามาเป็นแฟนตัวจริงเต็มไปหมดเลย แต่ว่าเขาก็ยังอยู่กับเรา Seven of Coins หายไปบ้างอะไรบ้าง High Priestess เดี๋ยวก็วนกลับมา ช่วงค่ำๆมืดๆ ช่วงกลางคืนเนี่ยก็จะมีmessage ปิ้งขึ้นมาอ่ะ ไม่ได้ไปไหนหรอก ไม่ต้องห่วงนะคะ เพราะ Seven of Coins ไม่หนีไม่ไปไม่หายนะคะ อาจจะเงียบไปเฉยๆ ส่วนคนโสดที่ เลิกรากับแฟนไปขอดูสถานะหน่อยเป็นอย่างไร มีโอกาสจะได้กลับคืนมาคุยกันไหม โอ้ Tower นะ เราว่า มีโอกาส ได้คุยกันประมาณนึงค่ะ แต่จะให้กลับมาเหมือนเดิมไม่ได้ละ Tower ขึ้นมาหลายคนเนี่ยช่วงที่ผ่านมามีการติดต่อหรือว่าได้ข่าวคราวเขาบ้างบางส่วน หรือมีเพื่อนพยายามบอกว่าเฮ้ยเขาโสดแล้วนะอะไรอย่างเงี้ย เขาคิดถึงเธอนะอะไรเงี้ยเขาก็จะพูดมา แต่เอาเข้าจริงๆนะคะ Tower กับ Seven of Cups นอนนอนฝันฝันอยู่ Tower มากระชากตื่นขึ้นมาไม่ได้เธอ มันจบแล้วก็คือจบ เธออย่าคาดหวังอย่าคิดมากกว่านั้น Ace of Wands เอาจริงๆ เราเดินหน้าเรา move on ไปไหนแล้ว อย่ามายึดติดเรื่องอะไรแค่นี้ไพ่บอกว่าไม่น่าจะมีโอกาสได้กลับมาคืนดีกันแล้ว แต่ว่ายังจะแอบมีความฝันเล็กๆ ที่มีคนคาบมาบอกที่มีคนมากระซิบบอกเราอะไรอย่างนี้ แต่ว่าเอาจริงๆ ชีวิตมันเดินหน้าไปแล้ว แล้วเราก็อาจจะมีคนเข้ามาหาเราแล้วด้วย ดังนั้นเดินหน้าต่อไปค่ะ ไม่ต้องไปคาดหวัง นะ เพราะว่า Page of แล้วก็ Seven of Wands มันมีคนอื่นมาให้เลือกเต็มไปหมดเลย ทั้งคนใหม่คนเก่านะคะ แต่คนที่เราคาดหวังเอาไว้อย่าไป เขาอาจจะแวบๆกลับเข้ามา แต่สุดท้ายแล้วก็ไม่สามารถที่จะกลับมาในสถานะเดิมได้นะ ประมาณนี้ ทีนี้ถามว่าอันนี้หลายคนอยากรู้ แล้วคนที่เลิกรากับเราไป เขาอยากกลับมาหาเราไหม เขา เรียกว่ามันก็จะมีบางช่วงที่รู้สึกคิดถึงเรานะคะ แต่ไม่ได้อยากจะกลับมา Nine of Wands ความสัมพันธ์ที่มันเก็บกดที่ เหมือนกับว่า มีกฎเกณฑ์อะไรมากมาย เหมือนพยายามปรับตัวหลายครั้งแล้ว สุดท้ายก็ได้ดาบมาตัดโชะออกไป ต่างคนต่างมีความสุขที่ดี เขาก็happy นะที่เห็นเรามีความสุข ตัวเขาเองก็ move ไปแล้ว ไม่ได้อยากกลับมาแต่ยังมีความคิดถึงอยู่ เขามีคนใหม่หรือยัง Nine of Cups มีเรื่อยๆนะคะ มีเข้ามา Nine of Coin Nine of Cups นี่ไพ่เก้าแล้วแต่อารมณ์ บางช่วงก็มีคนคุย บางช่วงก็หายไป แต่ก็ไม่ได้ขาดนะคะ ช่วงไหนเขาอยากอยู่คนเดียวเขาก็จะพยายามพาตัวเองออกไปจากคนอื่น แต่ว่าช่วงไหนที่เขาเหงา ก็จะมีคนเข้ามาหาเขาเรื่อยๆ อันนี้ไม่ต้องไปห่วงเขานะคะ ตัวจริงมีหรือเปล่า สำหรับตัวจริงไพ่เก้าขึ้นมา Triple Nine เลยนะ ตัวจริงยังไม่มานะคะ เขายังไม่ได้ปักใจว่าจะต้องเป็นคนนี้เท่านั้น บางทีมีคนคุยบางช่วงก็หายไปอะไรประมาณนี้ เขาเองก็ยังมีเขาเรียกว่า post trauma post traumatic ยังมี ความรู้สึก ยึดติดอะไรกับสิ่งบางอย่างกับความรักยังไม่ค่อยกล้าที่จะเดินหน้า หรือเขาอาจจะมีปัญหาอะไรบางอย่างในตัวของเขาอะนะคะ ที่ยังไม่อยากจะแบบชัดเจนกับใครสักทีเดียว แต่มีตัวไหมมีค่ะ มีมาเรื่อยๆ คุณเห็นอาจจะเปลี่ยนหน้าเปลี่ยนตาหรือจะเป็นคนเดียวก็ on on off off ไปเช่นกันนะคะ แล้วคนรักล่ะ คนที่มีคู่ ทะเลาะกัน บางคนเลิกรา เลิกไปหลายรอบแล้ว อยากจะเลิกแล้ว แต่สุดท้ายเป็นยังไง ก็กลับมาเหมือนเดิม กลับมาน้ำหูน้ำตา แล้วก็จะเลิกกันอีก เดือนนี้เลิกกันหลายรอบ คนที่มีแฟนนะคะ เนี่ย เดี๋ยวดี เดี๋ยวงอน เดี๋ยวง้อ แต่เอาจริงๆพูดไว้ก่อนนะ ถ้าใครที่ไม่อยากจะเลิก อย่าใช้คำว่าเลิกกันเถอะ เพราะว่าเดือนนี้มันมีโอกาสหลุดง่ายมาก และมันมีคนอื่นเขาพยายามเข้ามาเสียบระหว่างกลาง ทั้งตัวคุณและตัวเขานะ เดือนนี้มี Devil ขึ้น ถ้าคุณงอนมากๆ หรือว่าทะเลาะกันหนักหนาสาหัสจนแบบไม่ไหวแล้วเลิกก็ว่าไป แต่จากที่เราดูไม่น่าจะใช่ พอทะเลาะกัน Five of Cups ก็จะมีคนมาไกล่เกลี่ยหรือตัวเขามาง้อนะคะKnight of Coins ก็กลับมาเริ่มต้นค่อยๆเป็นค่อยๆไปกันอีกครั้งหนึ่ง Eight of Cups แต่ว่าเก็บข้าวเกาะของแล้ว ถ้าเธออีกครั้งหนึ่งฉันไปแล้วนะ ฉันไปแล้วนะเนี่ยหลายรอบ เตรียมตัวเลิกหลายรอบมาก ใจเย็นๆนะคะ แต่ไพ่บอกว่าเดี๋ยวไปปรับความเข้าใจ เดือนนี้นะ อาจจะต้องมีใครสักคนยอมต้องลดอีโก้ลง เพราะต่างฝ่ายต่างแบบ Chariot กับ Five of Swords เดือนนี้มีปากเสียงมีความคิดของตัวเองที่แบบเป็นใหญ่สูงมาก เถียงไปก็ไม่สู้อะค่ะ ทะเลาะไปงอนไปแต่ว่าสุดท้ายเดี๋ยวก็กลับมาคืนดีกัน หลายคนเหนื่อยจนอยากจะเลิก แต่ว่ามันยังตัดไม่ขาด บางคนอาจจะมีการเกณฑ์การแยกกันอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะ แต่ว่าสุดท้ายแล้วมันก็ยังต้องมาคุยมาเคลียร์อะไรบางสิ่งบางอย่างกันอยู่ เดือนนี้ค่อนข้างเหนื่อยในเรื่องความรักค่ะ เพราะว่าอาจจะมีคนอื่นเข้ามาแทรก แต่ถามว่าเขามันเบื้องต้นคืออะไร เบื้องต้นเราเห็นจากไพ่ตัวแรกอะนะคะ มันคือการที่หนึ่งคือเราอาจจะใกล้ชิดเพื่อนที่ทำงาน หรือเราให้เวลาที่ทำงานมากเกินไปจนเขาหึงเขาหวง มันเหมือนคนที่แบบ รักกันหวงมากรักมากอะไรอย่างเงี้ย พอมีอะไรใครเข้ามาบ้างก็มีการหึงหวงเกิดขึ้นทำให้มีปัญหาได้ พื้นฐานเบื้องต้นมันคือ เป็นความรักจนเกินพอดี เดือนนี้ค่อนข้างมีความลุ่มหลงในกันและกัน ทะเลาะแล้วรักทะเลาะแล้วเลิกอะไรเงี้ยยิ่งแต่ก็ไปไหนจากกันไม่ได้สักที เป็นความสัมพันธ์ที่บางคนรู้สึกมัน toxic เหนื่อยจังเลย เครียดจังเลย แต่ก็ไม่เลิก กลับมาก็รักกันหวานแหวว แต่ว่าสักพักก็ทะเลาะกันอีกอะไรเงี้ยนะคะ แต่อย่าบอกเลิกนะ เพราะมันมีสิทธิ์ที่จะหลุดจริงๆ มันอาจจะใช้เวลาสักระยะหนึ่งในการ เลิกราความสัมพันธ์ แต่ว่าถ้าคุณตั้งใจจะเลิกหรืออยากจะเลิกจริงๆ มันก็มีโอกาสหลุดจากความสัมพันธ์ ถ้าไม่อยากจะเลิก พยายามประคองดีๆแล้วกัน แต่เราเห็นแล้วไม่น่าจะเลิกกันง่ายๆ มาดูคำแนะนำค่ะ Give more ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรักหรือเรื่องการงานไพ่บอกว่าเดือนนี้ทำไปเถอะทำเต็มที่อย่าไปเขียมเขียมงานก็ทำให้เต็มความรักอยากจะรักก็รักได้หรือว่าถ้าคุณรู้สึกเอ้ยมันนี้มันคือมีความสุขคุณก็เต็มที่กับคนกับตัวเองไปให้อะไรบ้างนอกจากให้คนอื่นแล้วให้ตัวเองด้วยนะคิดถึงตัวเองด้วยนะคะ แล้วมีอะไรอีก Change the scenery เดือนนี้ถ้าเปลี่ยนบรรยากาศการทำงานเปลี่ยนสไตล์การแต่งตัวเปลี่ยนของใช้อะไรบางอย่างจะทำให้รู้สึก happy ได้หรือแม้กระทั่งเปลี่ยนเพื่อนเปลี่ยนคนที่เรา hang out ด้วยบ่อยๆจะทำให้ชีวิตของเราดีขึ้นบางคนคนรอบข้างเป็น toxic ยิ่งอยู่ด้วยยิ่งเครียดยิ่งเหนื่อยอะไรเงี้ยนะคะลองปรับดูแต่อันดับแรกเลย อยู่ในที่ที่สบายตาสบายใจจะทำให้ทุกอย่างดีขึ้น และสุดท้าย turn back เรื่องบางเรื่องถ้ามันไม่ใช่ถ้ามันไปไกลจนอะไรไม่รู้แล้วหรือปฏิเสธเงี้ยเราสามารถกลับมาคุยกันได้ทั้งเรื่องงานและเรื่องความรักนะคะงานไม่น่าจะเป็นปัญหาแต่ถ้าเป็นเรื่องความรักทะเลาะกันเครียดจนแบบ ไปไหนแล้วไม่รู้อะไรเงี้ยหาทางออกไม่เจอกลับมาทบทวนปรับเปลี่ยนอะไรบางอย่างนะคะแล้วให้เวลา ให้คำพูดให้การติดต่อสื่อสารให้เวลากับตัวเองแล้วคิดเยอะๆคุณจะเจอทางออกเดือนนี้ฟ้าเปิดนะคะทั้งเรื่องการงานการเงินเนี่ยดีมากเราไม่ห่วงเลยส่วนเรื่องความรัก ให้ระมัดระวังนิดนึงนะคะความรักที่มันเรียกว่าสุดโต่ง เต็มไปหมดเลยเดือนนี้ไม่ว่าคุณจะมีแฟนหรือไม่มีแฟนมีคนเข้ามาหาคุณแน่ๆถ้าคุณมีแฟนอยู่แล้วก็ให้ระวังด้วยอาจจะมีมือที่3หรือใครที่พยายามจะเข้ามาในความสัมพันธ์ทำให้เกิดปัญหาได้นะคะโอเคก็จะเป็นประมาณนี้ ชาวราศีกันย์เดือนนี้เราจะมึนๆหน่อยนะต้องขอโทษนะคะที่เรียบเรียงคำพูดไม่ค่อยได้ ตอนนี้สมองเอ๋อแล้ว <laughs> โอเคเจอกันใหม่เดือนหน้านะคะสวัสดีค่ะ